ในเมื่อวันนี้เราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งวัคซีนในประเทศญี่ปุ่นก็อยากจะไปถาม คำถามเกี่ยวกับมะเร็งกับประเทศญี่ปุ่นหน่อยคือต้องบอกเลยว่าประเทศญี่ปุ่นเรารู้กันดีนะว่าเขาอายุยืนนะแต่ว่าสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งนะไม่น่าเชื่อว่าคือจากมะเร็งนั่นเองแต่คำถามคือชาวญี่ปุ่นครับเสียชีวิตจากมะเร็งชนิดใดมากที่สุดนะครับ อ่าช้อยมีด้วยกันสี่ช้อยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกัน ปึ๊บอ่าเนี่ยข้อ A มะเร็งปอดข้อ B มะเร็งลำไส้ข้อ C มะเร็งกระเพาะข้อ D มะเร็งตับอ่อนนั่นเองคำถามคือชาวญี่ปุ่นนะครับเสียชีวิตจากมะเร็งแบบไหนมากที่สุดครับ A B C D ครับ
เออ นะ ชาวญี่ปุ่นนี่เรา รับทราบเลยนะครับว่าเป็นแบบว่าคน เป็นประเทศที่สังคมสูงวัย นะฮะ แล้วก็เป็นสังคมสูงวัยก่อนประเทศอื่นในโลก
อ่า
แล้วก็ ก็ ก็คือการที่เป็นสังคมสูงวัยได้เนี่ย ก็คือคนอายุยืนด้วย นะครับ แล้วก็มีผู้สูงวัยเยอะ แต่ว่าในขณะเดียวกันมะเร็งเนี่ยก็เป็น หนึ่งในโรคที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตของคนญี่ปุ่น นะฮะ มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ มะเร็งกระเพาะ มะเร็งตับอ่อน อันไหนคือมะเร็งที่ฆ่าชีวิตคนญี่ปุ่นมากที่สุด
ครับซึ่งจริงๆก็เรียงตามนี้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือนะครับ ข้อ A นั่นเองครับมะเร็งปอดนั่นเองครับอ่าฆ่าชีวิต ชาวญี่ปุ่นเยอะที่สุดนะอ่า จริงๆแล้วเนี่ยคืออันดับหนึ่งของญี่ปุ่นหญิงจะเป็นอีกอันหนึ่ง แต่เนื่องด้วยผู้ชายญี่ปุ่นเป็นมะเร็งเยอะกว่าผู้หญิงดังนั้นอันดับหนึ่งของผู้ชายเลยเป็นอันดับหนึ่งของทั้งสองเพศไปด้วยนะครับ อ่า นี่คือข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นเมื่อปีสองพันยี่สิบสองนะ ผู้ชายญี่ปุ่นเป็นมะเร็งปอดเยอะที่สุดเลยนะครับ ก็ทำให้รวมเนี่ยรวมนี่ของปีที่แล้วนะ แต่ก็คงไม่ต่างกันมากอันดับหนึ่ง ของผู้ชายคือปอดของผู้หญิงคือมะเร็งลำไส้นะพอรวมกันแล้ว ในเมื่อผู้ชายเป็นมะเร็งเยอะกว่าผู้หญิง มะเร็งปอดเลยมาเป็นที่หนึ่งอันดับสองมะเร็งลำไส้อันดับสามมะเร็งกระเพาะอาหารอันดับสี่มะเร็งตับอ่อน อันดับห้ามะเร็งตับนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ฆ่าชีวิตคนญี่ปุ่นเยอะที่สุดนะครับ คือมะเร็งแล้วก็อันดับหนึ่งคือมะเร็งปอดนั่นเอง นะครับ อ่ามาดูสาเหตุการเสียชีวิตของคนญี่ปุ่นตั้งแต่ปี โอดนานเลยนะฮะหนึ่งเก้าสี่เจ็ดจนถึงปีสองพันสิบห้านะครับ มะเร็งเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีเมื่อก่อนยังไม่ใช่นะหนึ่งยังเป็นเรื่องของสโตรกอยู่เลยนะจนมาปี แปดสิบเนี่ยแซงขึ้นมาเป็นหนึ่งแล้วก็ทะยาน มาเป็นที่หนึ่งตั้งแต่นั้นเลยนะฮะ การเสียชีวิตด้วย การฆ่าตัวตายเนี่ยก็เรารู้นะว่าญี่ปุ่นฆ่าตัวตายเยอะแต่ก็ อยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ ที่เยอะขึ้นมาคือ อ่าเสียชีวิตด้วยอายุไขนะครับเยอะขึ้นมาเรื่อยๆเพราะ เขามีอัตราส่วนผู้สูงอายุเยอะนะแต่อันดับหนึ่งก็ยังเป็นมะเร็งอยู่นั่นเองและคำถามที่เราถามมะเร็งชนิดไหนก็คือมะเร็งปอดนั่นเองนะครับอย่างที่รู้ว่าคนญี่ปุ่นนี่สูบบุหรี่จัดเนาะ ก็มีปัจจัยเสี่ยงนะครับ